วัดสารแดงไปยังไงเอ้ยไม่วัดสารแดง
วัดประตูน้ำ
วัดประตูน้ำไปยังไงไปดู
โอเคครับ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านเดินทางไปที่วัดปากน้ำนะครับ ไม่ใช่วัดประตูน้ำหรือวัดสารแดงที่พูดเมื่อกี้นี้นะครับ พอดีพูดผิด แล้วก็ก่อนอื่นเราจะมาแนะนำวิธีการเดินทางไปยังวัดสาราวัดสารแดง วัดปากน้ำกันนะครับผม โดยวิธีที่เราอยากแนะนำก็คือเป็นการเดินทางจาก เอ็ม อาร์ ที หลักสองที่เดอะมอลล์บางแคไปยัง เอ็ม อาร์ ที บางไผ่ แล้วก็อาจจะเดินเข้าไปในซอยหรือว่า นั่งมอไซค์ก็ได้ครับ เข้าไปในซอยวัดปากน้ำซึ่งระยะทางก็จะไม่ไกลมาก แต่ว่าก็แนะนำว่านั่งมอไซค์หรือนั่งแท็กซี่เข้าไปก็ได้ครับ เพราะว่าอากาศจะค่อนข้างร้อน ซึ่งพวกผมวันนั้นพวกผมก็ อ่านั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปลงที่ซีคอนก่อน เพราะว่าเข้าใจผิดคิดว่าต้องลงที่ซีคอน ก็เลยดูใน map อีกทีนึงก็ก็เพิ่งรู้ว่ามันผิด ก็เลยตัดสินใจนั่งแท็กซี่ไปต่อครับ แล้วก็มันก็ราคาไม่แพงมาก ก็สามารถลงที่ซีคอนก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยนั่งแท็กซี่ไปต่อก็ได้ครับ ตกตกแล้วประมาณ หกสิบเจ็ด บาท แล้วก็ถึงที่วัดปากน้ำเรียบร้อยครับ แล้วก็รอเพื่อนอีกคนหนึ่งมาสมทบสักครู่หนึ่งครับ แล้วก็ถึงเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมจะ อธิบายแนะนำประวัติของวัดปากน้ำกันนะครับผม วัดปากน้ำเนี่ยเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ตั้งอยู่ณที่ราบลุ่มบางกอก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่ริมคลองหลวงหรือคลองบางกอกใหญ่ อันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเดิม ซึ่งก่อนที่จะมีการขุดคลองลัดหน้าวัดอรุณ และกลายเป็นลำแม่น้ำเจ้าพระยาในปัจจุบัน ในจดหมายเหตุสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระยุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้เสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคถวายผ้ากฐินณวัดปากน้ำ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามได้บูรณะปฏิสังขรณ์ใหญ่ในตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์และให้คงรูปแบบสถาปัตยกรรมสมัยกรุงศรีอยุธยาไว้ เมื่อถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทางวัดได้รับพระบรมราชานุญาตให้พระครูสมนธรรมสมาทานเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพร้อมทั้งอุบาสกและอุบาสิกาบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่เกือบทั้งพระอารามโดยให้อนุรักษ์ศิลปะเดิมไว้และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบรมวงศานุวงศ์นำพระกฐินหลวงมาถวายตลอดราชกาล จนสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกวัดปากน้ำชำรุดทรุดโทรมลงไม่มีเจ้าอาวาสประจำพระอารามทางเจ้าคณะปกครองได้ส่งพระสมุสดจนุทัสโหลหรือหลวงพ่อสดจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อพ.ศ. สองสี่ห้าเก้า จึงทำให้วัดแห่งนี้เป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอย่างยาวนาน ซึ่งหนึ่งในจุดเด่นของวัดก็คือพระมหาเจดีย์มหาราชมงคล เป็นสถาปัตยกรรมภายนอกผสมผสานระหว่างรัตนโกสินทร์และล้านนา มีความสูง แปดสิบ เมตร ภายในมีเจดีย์แก้วบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมและบูชาได้ และยังแบ่งออกเป็น ห้า ชั้นถึง ห้า ชั้น ซึ่งผมก็ได้ไปทัวร์มาเรียบร้อยแล้ว ชั้นที่หนึ่งคือห้องมหาชนคุณารมณ์ เป็นพิพิธภัณฑ์ชาวบ้านมีสิ่งของโบราณจัดแสดงอยู่อย่างหลากหลาย ชั้นที่สองเป็นห้องธรรมกายคุณารมณ์ เป็นพื้นที่สำหรับปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรือจัดพิธีประชุม ชั้นที่สามห้องสังฆคุณารมณ์ เป็นพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระราชมหาราชมังคลาจารย์ จัดแสดงสิ่งของส่วนตัว และสิ่งของที่ได้รับจากพุทธศาสนิกชน ชั้นที่สี่ห้องพุทธคุณารมณ์ เป็นห้องประดิษฐานหลวงพ่อทองคำหรือรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี ชั้นที่ห้าห้องพุทธคุณารมณ์ เป็นห้องประดิษฐานเจดีย์แก้วจำลองที่แกะสลักด้วยมือ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุดวงแก้ว พระพุทธรูปทองคำและหลวงพ่อทองคำ ส่วนพื้นที่ด้านบนเป็นภาพจิตรกรรมงดงามครับ
อ่าโอเคครับผมเราก็ทำการไปไหว้มาทุกที่ของวัดแล้วครับ ก็เลยมาให้อาหารปลาตามกำลังศรัทธานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะไม่มีปลาเลย
โล่ง
ก็
ปลาหายครับตอนนี้
เออไม่มีกินยังไงวะ ไม่ได้นะ
ไปแล้วเอิญก้อนนั้นไปแล้วเออก้อนนั้นกินแล้ว แล้วมันอยู่แถวๆนู้นเนี่ยมันอยู่ตรงนั้น